สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้ เมนูแมวให้ดูไปแล้วเนาะ เรานึ่งปลาดุกนะคะ วันนี้เราจะลองทำ เมนูปลาดุกฟูกินกันค่ะ ยำปลาดุกฟูเนาะ เราจะทำยำปลาดุกฟูนะคะ เราก็มีเครื่องนี้นะคะ ลองเนาะ มีเครื่องที่บ้าน พริกหอมมะนาว มะม่วงนะคะ มะม่วงออกเปรี้ยวเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวมันๆ ถ้าได้มะม่วงแก้วขมิ้นนะ เหลืองๆจะอร่อย อันนี้ปลาดุกนะคะ ตัวใหญ่เลย ซื้อมาเนาะ เอาแบบตัวใหญ่ๆนะคะ จะได้เนื้อเยอะๆ เราจะลองทำนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงนี่ค่ะ เครื่องเคียงเนาะ ถั่ว แล้วก็ผักวันนี้เราไม่มีเนาะ เราเอาของที่มีติดครัวในบ้าน แล้วก็มีน้ำเชื่อมนะ เราใช้น้ำเชื่อมไปเลย น้ำปลา น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องปรุงนะคะ น้ำจิ้มเนาะ แล้วก็ปลาดุกเราจะดึงหนังออกแล้วจะ เอาเนื้ออย่างเดียวนะคะ โขลกก่อนนะคะ โขลกให้ละเอียดเนาะ นี่ค่ะ เราจะโขลกให้ละเอียด เอาเฉพาะเนื้อหนังไม่เอา โขลกแล้วก็จะมาคลุกเคล้าอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราทำชมนะจ๊ะ ทำน้ำจิ้มกันเลย นี่ค่ะ เจ้าของปลาดุกมารอแล้วค่ะ ฮะ ไหนหนอ แม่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 วัดลง ไม่ได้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  เดี๋ยวก่อนรอคิว เดี๋ยวได้กิน โอเคค่ะอ้วนลงอ้วนขึ้นลง เดี๋ยวจัดการตัวแสบก่อนนะคะ เลียปากแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี้เราก็ การแกะปลาดุกเนาะ เอาแต่เนื้อและโขลกแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ชามแล้วก็ เติมน้ำมันพืชนะคะ คลุกเคล้านะคะ เดี๋ยวรอชมเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็ คลุกเนื้อปลาดุกกับน้ำมันพืชเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เป็นเนื้อเหลวๆเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันเลยค่ะ กับปลาดุกฟูเรานะจ๊ะ ตามไปชมเลยค่ะ มาค่ะ เราก็จะมาต่อจาก โขลกปลาดุกฟูและคลุกเคล้ากับน้ำมันเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทอดปลาทู เอ้ยปลาดุกกันเลยนะคะ ปลาทู ทำลองทำกันเลยนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ ลมฝนมาแล้ว กับยามเย็นเนาะวันพุธ เดี๋ยวเรารอให้ปลาดุกเขาเหลืองฟูเลยนะคะ เราก็ไม่เคยทำเนาะลองทำ <laughs> ดูหลายๆช่องเนาะที่เขาทำเราก็เลยหัดทำ รอให้เขาเหลืองกรอบกันนะคะ เราก็จะเคลียร์เคลียร์ จัดทรงเนาะพร้อมลม <laughs> ลมแรงค่ะลมแรง แล้วก็จะมาค่ะอาจจะติดกระทะเนาะ กระทะเรามันทรงลึกไงมันไม่ได้ทรงบน เอ๊ ก็ช่วยหน่อย อาจจะไม่สวยเป็นแผ่น <laughs> แต่ก็กินได้อยู่ ก็ทำให้เป็นรูปหัวใจ บอกให้ ตีตรงกลางจัดรูปทรงเนาะ ติดก้นกระทะ รอเขาเหลืองกรอบกันนะคะ ลมฝนก็มาค่ะมืดเชียว อ้วนเราก็ หอมปลาดุกอยู่ค่ะกินไปแล้วค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาตักกันนะคะ นี่ก็เป็นทรงรูปหัวใจสวยงามนะคะ <laughs> รอเขาเหลืองให้สวยก่อนนะคะ นี่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราทอด ให้เสร็จแล้วมาดูกันนะคะ เราจะตักชุดนี้ขึ้นก่อนนะคะ ช่วย โอเคค่ะฝนมาแล้วค่ะ มีฝนก่อนนะคะ ปลาดุกเรายังไม่ทันเสร็จดีเลยค่ะ มามืดเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรอเสร็จก่อนนะคะเร่งทอดก่อนนะคะ ลมฝนมามืดแล้ว ทอดปลาดุกให้เสร็จกัน ฮะพี่เพชร เนาะ หอมเลยโอเคค่ะเดี๋ยวรับชมตอน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ฟ้าฝนเริ่มมาแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำปลาดุกฟูเรานะคะ กับนี่เลยค่ะ ฝนเกือบทอดไม่ทัน ฝนลมแรง <laughs> ฟ้าแรงด้วย เมื่อกี้เราทำอยู่หน้าบ้านตรงนี้เนาะ เสียวมากเลยฟ้า เลยรีบทอดเลย เราออกมารูปร่างกระทะเรามัน ติดเนาะ กระทะเราแบบมันเป็นทรงลึกไม่แบนเนาะ แต่ก็ได้อยู่นะคะ นี่เรามาชิมกันเลย ฝีมือเรานี่ค่ะยำ น้ำยำเรานะคะ ใส่มะม่วงหอม แดงไทยนะ ซอยพริกซอย หรือจะสับก็ได้ปั่นก็ได้เนาะ ก็มะม่วง น้ำปลา น้ำเชื่อมนะคะ โอเค อืม เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วลองชิมกันเลยค่ะ กับเมนูนี่ กับบรรยากาศนี่เลยค่ะ สุดยอดฝนตกค่ะ ดูนะคะ ถึงจะไม่สวยแต่ก็กรอบค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ เราไม่มีผักขึ้นช่ายเนาะ หรือตั้งโอ หรือว่า ผักสลัด เพราะว่าเราหาในตู้เย็นได้เท่านี้ ถั่ว ก็น้ำจิ้มเนาะ มะม่วงเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวแบบสะใจเลย ไป นี่เลย พริกหน่อยๆนะคะ ชิมกันเลยค่ะ ฝีมือเราเอง กลิ้งกลิ้ง <laughs> ชิมกันนะคะ อืม แบบ เหมือนที่เราไปซื้อเขาทานเลย อืม อร่อยมาก หาผักสลัดเนาะ หรือต้นหอมผักชีแกลม นี่ค่ะ ขอทานก่อนนะคะ กับบรรยากาศ ยามเย็นนี่ค่ะ มันมือเดียวค่ะ ปลาดุกดิ้นค่ะ ไม่เข้าช้อน โอเคค่ะ ขออร่อยก่อนนะคะ กับแบบมื้อ กับยำปลาดุกฟูเราเอง ฝีมือเราเอง อืม น้ำจิ้มน่าทานไหมคะ อืม อันเนี้ย มีไข่ต้มนะตูมนะ อืม ได้เลย อืม อร่อยมากเลยน้ำจิ้ม โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมสำหรับคลิปนี้ เรามาดูเชือกเพชร อย่าออกไปหนู ฝนตกฟ้าร้อง เปียก วัน สวัสดีท่านผู้ชมเลยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ กับช่องเมนูแมวกับ ยำปลาดุกฟูเนาะ ลองทำครั้งแรก กับเครื่องที่เรามีในครัวเนาะ เราทำยำวุ้นเส้นโบราณอยู่แล้วก็มีถั่วทอดอยู่แล้วนะคะ ซื้อปลาดุก มีมะม่วงพริกหอม มะนาวเราก็มีอยู่แล้ว มีน้ำเชื่อมมานะคะ เราขาดแค่ผักสลัดผักที่เราแกลมนะ แก้มแล้วก็ พริกช่ายหรือต้นหอมก็ได้เนาะโรยแค่นั้นเอง แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะสำหรับเย็นนี้ กับบรรยากาศนี้แหละค่ะพาไปชมนิดๆหน่อยๆนะคะ สดชื่นดีนะคะฝนตก ยามเย็นนะคะเมืองสุรินทร์นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ แซ่บๆลองทำทานกันดูนะคะง่ายๆอร่อยของเราเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า